สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ AIS Buddy สาขาโลตัสชุมแพ วันนี้นะครับเราจะมานำเสนอสมาร์ทโฟนจากค่าย Samsung นั่นก็คือ Samsung Galaxy A สิบห้า ห้าจี นั่นเอง รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับความละเอียดกล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับผม เลนส์ Ultra Wide ห้า ล้านพิกเซล เลนส์ macro สอง ล้านพิกเซล แล้วก็กล้องหน้า สิบสาม ล้านพิกเซลครับเจ้ามือถือรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับ ซี พี ยู MediaTek Dimensity หกพันหนึ่งร้อย Plus จาก Octa Core นะครับผมให้ความเร็วแรงนะครับผมสำหรับสัมผัสใหม่การใช้ ห้าจี เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ตัวนี้ยังมาพร้อมกับสเปค แรม แปด กิก และความจำอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกเลยทีเดียวสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ ผมสามารถผ่อนง่ายๆกับ Samsung Finance ได้นะครับ ผมเริ่มต้นผ่อนเดือนละ สามร้อยหกสิบแปด บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับผม และหากลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ผมสามารถเข้ามาเลือกดูเลือกชมได้ที่ AIS Buddy สาขาโลตัสอำเภอชุมแพของเราได้เลย สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ